แม่ ปีใหม่เนี้ยเราจะพาลูกเราไปเที่ยวที่ไหนดีเนี่ย
เออ แม่ว่าเรียกลูกมาถามดีกว่าพ่อเรียกลูกมา
คิงกองอยู่ไหนเนี่ยมาหาพ่อหน่อยมาหาพ่อหน่อย อืมนั่งเลย
เนี่ยพ่อเรียกลูกๆมาถามว่าอยากจะไปไหนกันตอนปิดเทอมปีใหม่
คิงอยากจะไปเดินป่าบ้างแบบแม่
อ่าแล้วของ
คงอยากไปทะเล เห็นหน้าไปเลยทะเลไปหลายรอบแล้วด้วย
ทะเลมีปลาฉลามนะ
พ่อปีที่แล้วเราก็ไปนะตัวดำหมดแล้วเนี่ยเพื่อนจำไม่ได้เลย
เอางี้แล้วกันคิงคิงเป็นพี่คิงเสียสละให้น้องดีไหม ไปทะเลกันเถอะอีกทีนึง
ไม่เอาละไม่เอาแล้วรอบนี้ไม่เอาจริง
พี่เขาเป็นพี่อะไรเขาต้อง
ใจเย็นทั้งคู่ใจเย็นทั้งคู่นะ
เอางี้นะคอง เราก็ไปทะเลมาตั้งสองปีแล้วปีนี้เราเปลี่ยนไปป่ากันมากดีกว่า
ทำไมทำไมทำไมต้องไปป่า
ๆก็เพราะไม่อยากไปทะเลไงก็เลยต้องไปป่า
โอเคโอเคขอคนใจเย็นนะเพราะว่าเราตัดสินด้วยวิธีที่ยุติธรรมที่สุดดีกว่า เป่ายิงฉุบ
รอบเดียวนะพ่อ
ตาเดียว
รอบเดียวจริงๆรอบเนี้ย
โอเคไหม
ยังไงก็ต้องได้ไปทะเล
มา
มาอ่ะอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ yeah. Oh yeah. Oh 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 ah.
ฮัลโหลครับ
ครับคุณตำรวจครับครับ
โอเคครับขอทราบรายละเอียดหน่อยนะครับ
อ่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆครับ มัดจุกสองข้างข้างป่าที่สูญหายครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมตามเรื่องให้นะครับ โอเคครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
เชิญเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าผมเป็นตำรวจนะครับ
อ๋อคุณตำรวจเชิญนั่งก่อนครับผม
เออ
ครับผม
ลูกสาวคุณใช่ไหมครับที่หายตัวไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมผมเป็นพ่อครับผม
ตอนตอนนี้มีคนแจ้งเรื่องมาทางทางที่สถานีตำรวจนะครับคือว่าตอนนี้เขาพบแล้วแต่ว่ายังไม่รู้อยู่ที่ไหนนะครับ
ครับผม ครับ
เอ้คุณไม่ต้องคิดมากนะครับเดี๋ยวทางเราจะติดตาม
ยังไง คุณตำรวจช่วยตามเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะครับผม
หาตัวให้ ได้ครับ
ถ้าเกิดมีความคืบหน้าไงคุณตำรวจบอกผมทันทีเลยนะครับ ครับผมไม่เป็นไรครับคุณตำรวจ
ได้ครับโอเคยินดีครับ
ยังไง ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับคุณตำรวจ
ได้ได้ ยังไง
ตำรวจ
ครับ
ลืมน้องของคิงด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวเราติดตามให้ตลอดนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมต้องไปธุระต่อนะครับวันนี้
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ครับผม คุณธนาเหรอครับ ครับผมอยู่ไหนแล้วครับ อ๋อครับผมเดี๋ยวผมให้ลูกผมไปรับครับ ครับ คิงไปรับทนายพ่อหน่อยนะ
พ่อทนายมาหา
คุณพินิจสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่คุณเจเลขาผมนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
พ่อเดี๋ยวขอเข้าไปดูแม่ก่อนแล้วกัน
โอเค ครับผม
เอ่อคุณคุณพินิจช่วยเล่าเหตุการณ์ที่ลูกสาวคุณหายโดยละเอียดให้ผมฟังอีกรอบหนึงครับแล้วเดี๋ยวคุณเจช่วยจดรายละเอียดให้ผมหน่อยนะครับ
ครับผมก็คือว่าผมกับลูกเนี่ยไปเที่ยวในป่ากันวันที่สามสิบธันวาคมครับผม แล้วเสร็จแล้วลูกผมเนี่ยเขาไม่อยากไปเขาก็เลยพลัดหลงกับผมครับช่วยถามอะไรผมบ้างครับครับผมถามมา
แล้ว
ครับผม
มีผู้พบเห็นบ้างไหมครับ
มีครับมีจะมาเห็นตอนวันที่สักวันนะครับผมจำไม่ได้นะครับผมครับครับผม
แล้วยังไงต่อครับ
ครับคือมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เนี่ยผมเขามัดจุกครับแล้วมีคนเห็นเขาก็เห็นว่าน่าจะใช่ผมยังไม่ได้ไปตามหาเขาเลยครับผมโอเคไหมครับจบโอเคทีนี้
ครับ ก็ตาม ด้วยเหตุการณ์กรณีนี้นะครับก็ถ้าศาลจะตัดสินพิพากษาเนี่ยให้ลูกของคุณเป็นผู้สูญหายเนี่ยก็ต้องระยะเวลาผ่านไปห้าปีก่อนลูกของคุณนี่หายเมื่อวันที่สามสิบธันวาใช่ไหมครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ ครับผม ครับ
ก็ถ้าจะถ้าศาลจะตัดสินให้เป็นผู้สูญหายเนี่ยในกรณีปกตินะครับธรรมดาเนี่ยก็คือภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าระหว่างก่อนที่จะถึงวันนั้นเนี่ยมีผู้พบเห็นลูกสาวของคุณระหว่างก่อนที่จะถึงวันนั้น ไอการที่ศาลจะตัดสินให้เป็นผู้สูญหายเนี่ยก็จะเลื่อนออกไปอีก คุณเข้าใจนะครับ
เข้าใจครับ
ก็ยังไงเดี๋ยวผมก็มีธุระต่อไป
อ๋อขอบคุณมากครับคุณนิวคุณเจสวัสดีครับ
ครับก็เดี๋ยวขอให้ ขอให้คุณคุณฤทธิ์หาลูกสาวให้ครบเร็วๆ
ขอบคุณครับผมขอบคุณ ป้าครับป้าเห็นคนในรูปนี้ไหมครับ
อ๋อไอ้หนูที่เขาบอกว่าหายตัวไปในป่าเหรอ
กับผมลูกสาวผมเองครับ
อ๋อป้าไม่เห็นหรอกผัวป้ามันเห็น
จะจะเห็นที่ไหนอะคะ
ก็เห็นแบบผัวป้ามันไปหาของป่ามันบอกว่าอยู่ในป่ากับผู้ชายแปลกๆสองคนน่ะ
ทางไหนพอรู้ไหมคะ
ทางนู้นเลยอ่ะในป่าลึกเลย
แล้วเขาปลอดภัยดีไหมครับป้า
เขาปลอดภัยอยู่นะ
อยู่กับผู้ชายเหรอครับ
แต่ดู ใช่ดูเหมือนเป็นคนป่าคนเถื่อนอ่ะ
ขอบคุณมากครับป้า
รีบไปกัน
แม่เรา
ขอบคุณครับ
เถอะ
จะเจอคลองแล้วใช่ไหม
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
นี่มันก็สามวันแล้วนะที่เรามาตามหากันอย่างเงี้ย ไม่เข้าใจใช่ไหม แล้วนี่มันก็ดึกมากแล้วด้วยแสงจะหมดแล้วเราต้องกลับ
แต่เรายังไงเราก็ต้องหาต่อ
เป็นเพราะคิงแท้ๆเลยพ่อกับแม่คองถึงหายไปแบบเนี้ย
ไม่ไม่คิงอย่าโทษตัวเอง
ไม่เอานะคิงอย่าโทษตัวเอง
ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะรู้ใช่ไหม แม่เราจะกลับ แม่เข้าใจนะ เสียคงไปคนเดียวก็แย่พอแล้วในป่านี้มืดอันตรายก็อันตรายถ้าเราเสียคิงไปอีกคนหรือคิงเสียเราไปอ่ะ มันไม่โอเคแน่นอน เราจะหาคงให้เจอพรุ่งนี้เราจะกลับมาหาคงใหม่ เราสามคนน่ะจะหาคงให้เจอ โอเคนะวันนี้กลับก่อนนะ ไป
กลับก็กลับ